มีลูกค้าทางบ้านนะครับ มาปรึกษาทางเรานะครับ ว่าเขามีปัญหา เกี่ยวกับการกวนยานะครับ ในเรือของพ่น ปุ๋ยในสวนมะพร้าวนะครับ ต้องการที่จะเอา ถังกวนยาใส่กับเครื่องยนต์ ฮอนด้า สายอ่อนนะครับ เขาถามว่าเราแก้ปัญหาให้เขาได้ไหม เดี๋ยวไปดูคลิปของลูกค้าที่เขามาปรึกษาเราว่าเขามีปัญหายังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ อันนี้อยากเป็นกวนยาใช่ไหมอธิบายหน่อย
ใช่ครับ คืออยากได้แบบ เป็นสายอ่อนเนี่ย
ใช้อ่อนต่อจากเครื่อง
ใช่ ใช่
แล้วก็
อยากได้ปั๊ม
มาต่อกับปั๊ม
ให้มันอยู่ข้างล่าง
ให้ปั๊มอยู่ข้างล่าง
ใช่หมายความว่า
อย่างนี้มันต้องมีขาสิ
คืออย่างเงี้ยลักษณะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเครื่อง
เครื่อง
วางที่อื่น
เครื่องวางตรงอื่น
วางที่อื่นอ๋อไม่ต้องคาไว้
ใช่ครับไม่ต้องติดกับปั๊ม
อ๋อ ไม่ต้องติดกับปั๊มอ๋อ ไอ้ถังนี้ต้องมีขาไหมหรือว่าไง
มันก็ต้องเราต้องทำที่วาง
ที่วาง
เครื่องมันย้ายไปที่อื่นได้คือเราวางตั้งข้างบนก็ได้ตั้งตรงไหนก็ได้ไง
เครื่องเอาไว้ข้างบนก็ได้ไว้ที่ไหนก็ได้อ๋อ
ใช่
มันก็มีความยาวถ้างั้นน่ะเพราะไอ้ตัวสลิงตัวนั่นน่ะ
อืม
มันจะต้องมันแข็งอ่ะมันต้องยาวหน่อยหนึ่ง
ถ้ามันดัดมากก็ไม่ดีใช่
ใช่ครับมันจะเสียง่าย
ใช่ ต้องให้มันยาวประมาณนึง
อืม ปั๊มแบบนี้เลย
อืม
นี่เขาเจาะรูด้วยนะ
ผมว่ามันแรงดีอะปั๊มนี่มัน
ไว้ข้างล่างใต้ล่างเลย
ถ้าทำได้ก็ดีมันจะติดกระถังอะไรก็ได้
ที่กระถางอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อ แล้วเวลาผมทำรองนี่ ก็เน้นถังแบบนี้เนาะ
ได้ถังเลี่ยมถังอะไรก็ได้
อ๋อ อยู่ข้างล่าง
นี้มัน
ดูดแล้วน้ำไปไหนฮะน้ำขึ้นข้างบนอย่างนี้เหรอ
ใช่เป่าเป่าไว้กวนน้ำยาเนี่ยแหละ
อยู่ข้างบนนี่นะ
ใช่กวนภายใน
อ๋อ
เวลาเราใช้เราก็เจาะเจาะเอาก๊อกออก
เวลาเราจะใช้เราต้องเจาะรู
ใช่เจาะ
เอาก๊อก เทหมุนให้มันไหลออกเอง
ใช่
อ๋อได้
ปล่อยเข้าสายเส้นนี้แหละ
อ๋อปล่อยเข้านี้เลย
ใช่
แล้วคุมปริมาณไม่ได้สิน้ำที่
เราต้องรีดก๊อกเอาไง
อ๋อแล้วคุณรู้ได้ไงว่า
รี
ส่วนใหญ่
มันพอแค่ไหนอะไร
ต้องกะกะเอาอะ
ส่วนใหญ่ชาวสวนเขาก็จะใส่กันแค่ประมาณเนี้ยค่ะ
กะกะ
แบบว่ามีถังข้างหน้า
อ๋อ
เราก็กะเอาเราจะใส่สมมุติ
แล้วก็ เขาก็จะมองลักษณะสีนะ
อย่างนี้ต้องตั้งสูงไม่งั้นก็ไม่ไหลเข้า
เขาก็ไม่ได้สูงมากนะคะ
พอมันมีแรงดันออกมามันจะดูดเข้าไปเอง
ครับ มันจะดูดเข้าไปเองอ๋อ
เขาก็ตั้งเตี้ยๆเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อมีคนทำอยู่แล้ว
อ่าใช่ค่ะตามสวนเนี่ยก็
อ่าใช่ครับ
อ๋อแต่เขาทำกันเองไม่ได้
คือ
เขาไม่ได้เยอะแบบเรา
อ๋อ
<laughs> ทางปกติอะไม่เขาไม่มีเครื่องมืออะไรเขาคนคนเอาไม้คนเอา
เพราะว่าไอ้เครื่องดูดน้ำเนี่ยมันจะมีแบบแรงดูดเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
ใส่แล้ว นั่นแหละแล้วเดี๋ยวมันจะมาเอาขวดนี้แทนน้ำ
ได
เขาก็จะใช้การมองสีเอาเล็กน้อย
้ เอาดูที่สีของน้ำที่ออกมา
ใช่เพราะว่าเนี่ย <laughs> เมทาลักซิลเขาจะใช้สีชมพูมีสีชมพูสีขาวเนี่ยเป็นสีชมพู
อ๋อ
ถังก็ตั้งอยู่ประมาณนี้แล้วก็เปิดแล้วก็คอยเปิดดีก๊อกเอา
อ๋อปล่อยเปิดอ๋อ เดี๋ยวผมทำให้ดูชอบไม่ชอบไม่เป็นไร
ครับผม
นะ เป็นยังไงครับหลังจากที่เราฟังลูกค้าเขาเล่าปัญหามาให้เราฟังแล้วนะครับผมก็ไปประดิษฐ์ขึ้นมานะครับไปแก้ปัญหาลูกค้าคนนี้ไปดูเลยครับตัวนี้ครับ นี่คือถังที่เราใช้เก็บน้ำยาปุ๋ยนะครับเป็นขนาดที่ลูกค้าต้องการพอดีแล้วก็มีความสูงที่เขาต้องการพอดีนะครับถังตัวนี้ถังเปล่าเนี่ยมีน้ำหนักที่14กิโลนะไปดูที่เครื่องยนต์ตัวนั้นเราใช้ ฮอนด้า GX50 นะ เป็นสายอ่อนใช้กับเครื่องตัดหญ้าทั่วไปได้ นะแล้วก็ ตัวที่พิเศษก็คือตัวกกหางที่เป็นสายอ่อนนะครับตัวนี้ สายอ่อนตัวนี้เรา มีน้ำหนักอยู่ที่4เมตรอ่ะ โอเคเราก็ไปดูที่ปั๊มกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่เปิด ตัวเครื่องยนต์นะครับสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ ลองให้มันทำงานดูที่ว่าผลออกมาเป็นยังไง อ้าวเชิญเลยครับ เร่งด้วยครับ โอเคนะครับตัวนี้เป็นถังกวนชนิดไม่มีใบพัดนะครับตัวใบพัดจะอยู่ด้านล่างนะแล้วลูกค้าก็สามารถเร่งเร็วเร่งช้าได้ กวนน้ำยาได้ดีนะครับลูกค้าลองแล้ว แรงมากนะครับตัวนี้ปั๊มอย่างแรงเลยเห็นไหม แรงมากๆเลย เป็นการชนิดกวนแบบไม่มีใบพัดนะครับ ใบพัดจะอยู่นอกถังว่าอย่างนั้น เอาละแรงที่สุดหรือยัง เอาแรงสุดดู เอาพอ โอเคครับดับได้เลย โอเคนะครับตัวนี้การกวนเนี่ยแรงเขาเหลือเฟือไม่ต้องกลัวว่าเขาจะ กวนได้แรงมากหรือเปล่าตามที่เห็นเลยนี่ขนาดเร่งไม่สุดมันจะล้นทางอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับผมยังมีอีกไอเดียหนึ่งมาให้ทุกท่านดูนะครับเป็นชนิดแบบมีใบพัดคือตัวนี้นะครับ เป็น Honda เหมือนกันเราใช้ GX25 นะครับตัวนี้เป็น ชนิดที่มันมีใบกวนยาด้วยนะครับ แล้วแต่ ท่านที่ชอบนะครับว่าชอบแบบไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกวนให้ทุกท่านดูอ่ะมาดู อ่ะเจ้าหน้าที่สตาร์ทเครื่องให้หน่อย ตัวนี้เป็นชนิดมีใบพัดนะ อ่ะมาดูที่นี่ โอ้ เอาประมาณนี้ โอเคนะครับ เรานำเสนอทั้งสองแบบนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาชอบใบพัดกับไม่ชอบใบพัดนะครับ แล้วแต่ว่าแบบไหนจะแก้ปัญหาทุกท่านได้นะครับ โอเค ก็ท่านใดมีคำถามก็ลองทักมาถามเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ขอบคุณที่รับชมครับ